เอาเลยครับผมสวัสดีกันด้วยนะฮะ วันนี้เราก็กลับกันมาอีกครั้งนะครับกับ Dragon Ball Z Dokkanbattle นะครับเข้าสู่ปี 2025 กันแล้ว ก็ได้เริ่มเดือนมกราคม เดือนแรกของปี เดือนแรกวันแรกนะครับ ก็ตามธรรมเนียมของ Dokkanbattle ของเราเนี่ย มันจะนำตู้ Step Up ก็คือตู้ปีใหม่ของวันที่ 1 มกราเนี่ยเอาเข้ามา จะเป็นตู้ที่การันตีตัวละครต่างๆ ตาม step กันไปนะครับ ก็เป็นตู้ที่ดีตู้หนึ่งเลยแหละสำหรับคนที่แบบต้องการได้ตัวละครใหม่ๆ ที่แบบ เป็นตัวใหม่ของ ID อ่ะคือตัวใหม่ที่ว่าไม่ใช่ตัวละครใหม่แบบมาใหม่เลย แต่ว่าก็เป็นตัวหลายตัวละครที่แบบว่ามาในช่วงหนึ่งของปีนั้นปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เอามามัดรวมในตู้นี้นะครับ อย่างที่เห็นว่าจะเป็นไล่ตาม step นะอะไรเงี้ยใช้เพชรน้อยด้วยนะ คือที่ตู้มันดีเพราะว่าเนี่ยตัวละครมันรวมกันเยอะ แล้วมีตัวละครบางตัวที่ว่าหลายคนเนี่ยอาจจะตกหล่นกันไปได้บ้าง เช่นโกคู UI เขียวเนี่ยผมก็ยังไม่ได้ รวมไปถึงว่าระหว่าง step ที่1เนี่ยถึง step ที่5เนี่ยคุณสามารถเปิดลุ้นได้ทุกตัวละครเลยในนั้น ใช่ว่าจะได้ UI เขียวตั้งแต่ step 5อย่างเดียวไปลุ้นได้แค่ step 5ไม่ใช่นะครับ เราสามารถลุ้นพวกโกคู UI เขียวหรือว่าตัวละครทั้งหมดที่อยู่ในตู้เนี่ยได้ในทุก step เลย แค่ว่าตัวสุดท้ายของการเปิดกาชาเนี่ยมันจะเป็นตัวละครที่ตรงตาม step เฉยๆอะไรแบบนี้ นะครับ ปีนี้เรียกได้ว่าพิเศษที่ว่ามันแยกตู้ระหว่างตู้ของ Dokkan Fest กับ ตัว LR เหรียญเขียวก็คือตัวละครคานิวาลนะครับ ซึ่งตู้คานิวาลจะเป็น LR หมดเลย นะแต่ด้วยคำที่ว่ามันก็เป็น LR ตัวตู้ปกติอ่ะมันจะมีตัวละครยุคเก่าอยู่บ้างอย่างเนี้ย step 2เป็น LR ยุคเก่าตั้งแต่นับปะอะไรอย่างนี้ จริงๆเราก็สามารถกดดูรายละเอียดได้นะครับว่า step ไหนมีการันตีตัวละครอะไรบ้างเนี่ยคุณกดดูตรงรูปตัว i ข้อมูลเพิ่มเติมของหน้ากาชาได้ มันก็จะบอกว่า step แรกนี่ตัว Super EZA มีใครก็ตามนี้นะครับ บอกเลยว่า เป็นตู้ที่ดีมากสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเล่นนะฮะ แต่สำหรับผม ผมเล่นมานานแล้วตัวละครพวกเนี้ยต่อให้ผมไม่มีโกคู UI ต่อให้ผมอยากปลด time ตรงไหนเพิ่มก็แล้วแต่นะ ผมไม่จำเป็นต้องเปิดก็ได้ เพราะผมรู้สึกว่าไปรอ 10 ปีเนี่ยคุ้มค่ามากกว่า เดี๋ยว 10 ปีจะมีตัวละคร 9 ปีวนกลับมาไง ผมมองว่าเอาเพชรเนี่ยอย่างน้อยไปเปิด 10 ปีเนี่ยลุ้นได้ปลดเส้นทาง 9 ปีหลายตัวน่าจะเยอะเลยแหละ ก็เลยคิดว่าเก็บดีกว่า เพราะว่า 10 ปีนี้จะมาสิ้นเดือนมกรานะครับ มันก็ไม่นานมากอะ่ะ เรารอมาเป็นแบบครึ่งปีเป็นปีได้แล้วอะ่ะ มันก็ไม่นานหรอกครับ แค่แบบเดือนเดียวใกล้ถึงแล้วนะฮะ ใกล้มาขึ้นทุกวันทุกวัน ก็เลยคิดว่า ผมจะไม่เปิด แต่ในชื่อคลิปนี้นะฮะ มันเป็นชื่อคลิปบอกว่ามาเปิดกาชา Step Up แต่ผมไม่เปิด หมายความว่ายังไง ไม่เปิดเนี่ย ไม่เปิดในเซิร์ฟเวอร์ GB นะครับ เพราะว่าเซิร์ฟเวอร์ GB เป็นเซิร์ฟเวอร์หลักผม แต่ผมจะมาเปิดในเซิร์ฟเวอร์ Japan นี่ถึงกับไปโหลด Japan กลับมาเล่นนะฮะ เพื่อเปิดตู้ Step Up ปีใหม่ มันมา 1 ปี 1 หนไง จะไม่เปิดก็แบบเสียใจอยู่อะไรอย่างเงี้ย ได้เห็นแค่ 1 ปี 1 ครั้งก็เลยอ่ะมาร่วมจอยกับทุกคนสักหน่อยแล้วกันนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ ใครเล่นมานานแล้ว ใครมองว่ามันแบบว่าไม่ต้องปลดทางก็ได้อะไม่ได้ซีเรียสมากไปรอ 10 ปีจะคุ้มกว่าเยอะ เพราะในด้านความคุ้มค่าเนี่ยมันคุ้มกว่า จริงที่ว่าอาจจะมีคนบางคนบอกว่าต่อให้มีเพชรเยอะแค่ไหนเนี่ย เปิดเป็นพันไม่ออกมันก็ไม่ออกอ่ะ คนจะออกก็ออกอยู่ดีดังนั้นจะเก็บเพชรไปเยอะทำไมในเมื่อเปิดนิดหน่อยก็ออกแล้ว ต้องอย่าลืมนะครับว่าถ้าไม่เก็บเพชรเตรียมหาอะไรเลยอ่ะ โอกาสได้มันจะต่ำเตี้ยเลี่ยดินมาก คุณกล้าที่จะแบบว่าไม่มีเพชรไปรอ10 ปีอ่ะ คุณกล้าแบบไม่ดองเพชรเลยอย่างเงี้ยผมว่าเป็นเรื่องของความไม่เตรียมพร้อมมากกว่า ไอการที่ว่าเพชรบ่งเพชรบูดเนี่ยไม่น่าเกี่ยวนะครับ เพชรก็คือเพชรนะฮะ ไม่มีการเพชรบูดแล้วเอาเพชรบูดไปเปิดแล้วจะเกลือ ไม่น่าใช่ เพราะมันเป็นเรื่องของดวงอย่างเดียว แล้วก็อันสุดท้ายและก่อนจะเปิดกาชาพูดถึงตู้นี้ครั้งสุดท้าย ตู้เนี้ยเหมาะกับคนเล่นใหม่มากๆ เพราะว่าคนเล่นใหม่ยังมีแหล่งฟาร์มเพชรถูกไหมครับ คุณจะเสียเพชรให้กับตู้เนี้ยสัก 200 ผมว่าไม่น่าเกลียด เพราะว่าอย่างน้อยมันการันตีด้วยตัวละครใหม่ๆเข้า ID นะฮะ และด้วยความที่ว่ามันการันตีแบบตามยุคตามสมัยเท่ากับว่าคุณจะได้ตัวละครจากหลายยุคมากๆ อย่างน้อยก็ 5 ตัว อย่างน้อยขั้นต่ำนะครับ ภายในแค่ 200 เม็ดมันนับว่าคุ้มมากๆเลย เพราะผมมองว่าต่อให้เกมเนี้ยมันใช้ทีมเดียวผ่านทุกคอนเทนต์ได้ก็จริงอะแต่สิ่งหนึ่งที่แบบว่ามันก็สำคัญไม่แพ้กันก็คือความหลากหลายในการจัดทีมนะฮะ เกมมันมีตัวละครเยอะไง คุณเล่นทีมเดิมซ้ำๆต่อให้ทีมมันเก่งแค่ไหนไปนานๆน่ะ มันจะมีคำว่าเบื่อเข้ามาแทรกได้ ดังนั้นถ้าคุณมีตัวละครเยอะเข้า ID เนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันนะฮะ มีตัวละครเยอะคอยจัดทีมได้หลากหลาย คอยแบบสับเปลี่ยนเรื่อยๆอย่างเงี้ย มันจะ happy กับคุณมากกว่าในระยะยาวนะ ก็เลยมองว่าถ้ามีโอกาสแล้วตัวละครไม่ได้เยอะมากเพิ่งเริ่มเล่นหรือว่าเล่นมากลางๆแล้ว เนี่ยในตู้พวกเนี้ยยังขาดอยู่แบบสักส่วนครึ่งนึงเลยอ่ะก็เปิดหน่อยก็ได้ครับ คือในตู้โดคังเฟสของไดมะมันจะมีตัวละครพวกเนี้ยครับ ตัวละครเก่าๆก็คือโกคูซูเปอร์ไซยะ2นะสีเหลืองที่แปลงร่างเป็นร่าง 3 ได้นะครับ นี่ตัวนี้ แล้วก็เป็นตัวคู่กับบูแดงที่อยู่อีกตู้หนึ่งก็คือตู้นี้นะครับ เป็นบูแดง คือตัวเนี้ยมันเก่าแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ EZA ซึ่งทางตัวเกมเนี่ยก็ได้ประกาศฉลองเริ่มปี 2025 นะครับ ในหน้าอีเวนต์ตรงนี้เขาเขียนไว้อยู่นี่ New Year 2025 คือบรรทัดสุดท้ายของ หัวข้อหน้าตรงนี้ครับเขาเขียนว่าในเดือน January ก็คือมกรานะฮะ จะมี Extreme Z Battle ตัวละครที่จะมาในช่วงนี้ด้วย มาก่อนเริ่ม 10 ปีนะครับ ไม่รู้ว่าจะมาวันไหนแต่ว่ามาในเร็วๆนี้แน่นอน นั่นก็คือใบ้มาว่าเป็นตัวละครที่ว่าต่อสู้กันแบบ ปะทะกันเกี่ยวกับ Universe อะไรสักอย่างหนึ่งสู้กันเพื่อจักรวาลหรือว่า แบบประมาณแบบ Battle of Universe อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่ง มันก็ทำให้เราคิดได้ว่าไอตัวโกคู3เหลืองกับบูเด็กเนี่ยอาจจะได้ EZA ก็ได้ เพราะตามในภาค Z มันก็สู้เพื่อความเป็นอยู่ของจักรวาลเหมือนกันนะ ระดับบูเด็กมันก็ทำลายจักรวาลได้อะก็เลยคิดว่า น่าจะมีสิทธิ์เป็นไปได้ครับ แบบสูงเลย เพราะว่า มันคงไม่ได้แบบตรงชื่อจักรวาลเป็นทีมจักรวาลอะไรอย่างนั้นหรอก มันคงจะไม่ได้ตรงขนาดนั้น อันนี้เป็นแค่คำใบ้ไง แล้วผมมองว่าตัวละครทีมจักรวาลไม่น่าจะได้มีการแบบ ไม่น่าจะมีตัว EZA อะไรเพิ่มแล้วอะมันน่าจะเป็นได้แค่ไม่กี่อย่างก็คือโกคูกับบูนะครับ ที่ได้ EZA ต่อในเดือนนี้ หรือไม่ก็อาจจะเป็นคู่จาเนมบ้ากับอะไรอะจาเนมบ้ากับไปคูฮังอย่างเงี้ยเหรอ ก็ต้องรอดูแล้วกันนะครับว่าใครจะได้ EZA เพราะว่าทั้งคู่ของจาเนมบ้าไปคูฮัง หรือว่าบูเด็กกับโกคู2เนี่ยมันก็เก่าทั้งคู่แล้ว แต่ก็ตีไปเลยว่าผมให้โอกาสสักแบบประมาณ 70% เลยอะ 70-80% เนี่ยมันก็มาเป็นข้างตู้ขนาดเนี้ยก็น่าจะไม่รอดนะฮะ เอาละครับพูดกันมามากเยอะพอสมควรแล้วนะครับ ไปลุยกันเลย เปิดได้ครบนะครับ 50 ผมจะเอาตู้ Dokkan Fest ก่อน เพราะว่าเซิร์ฟเวอร์ Japan ผมก็ขาดตัวละครพวกนี้เยอะเหมือนกัน ผมมองว่าตู้ LR เหรียญเขียวเนี่ยมันมี LR ผสมแบบตัวยุคเก่าได้ไง ผมอยากได้ตัวละคร Dokkan Fest มากกว่าแหละ นะ นี่ไง <laughs> เคฟ้าก็ได้ปลดทางนะครับ คือด้วยความที่ว่ามันขึ้นชื่อว่าตู้แห่งการปลดเส้นทางอ่ะ ได้ปลดทางก็ดีแหละ แต่ดีกว่าก็คือตัวละครตัวใหม่เข้า ID นะ ซึ่งเซิร์ฟเวอร์ Japan นี่ผมก็ยังขาดหลายตัวเหมือนกัน ถ้าให้อยากจะได้ก็พวกนี้แหละ ตัวอะไรตัวที่เป็นตัวละคร TUR ก็ได้ครับ มีหลายตัวฮะ โกคูก็อตอะไรก็แล้วแต่ โกก็อตเบต้าไซเดนะฮะ โบแจ็คมาฮะ เห็นไหมว่าเราสามารถเปิดได้ตัวละครจากข้างในตู้ได้เลย ในระหว่างทาง ถ้าคุณได้ multi แบบนี้ตั้งแต่แบบ step แรกอะ่ะก็ถือว่าโชคดีนะ เพราะว่ามูลค่าของการใช้เพชรเปิดนี่แค่ 20 เพชรเท่านั้นนะครับ ดู 20 เพชรนี้ดิ ไอ้เหี้ยคุ้มมากๆอ่ะ เดี๋ยวนะ Japan นี่ผมมีโบแจ็คแดงยังวะ ยังไม่มีด้วยไง นี่ไงตัวแรกแล้ว เห็นปะได้เข้า ID มา คือใครที่แบบว่าเริ่มเล่นใหม่หรือเพิ่งกลับมาเล่นอะไรเงี้ย หรือว่าเล่นได้ไม่นานอ่ะ ได้ multi อะไรแบบเนี้ยมานะถือว่า perfect เลยฮะ ไปกันต่อ step 2 step 2ก็จะเป็นตัว Dokkan Fest นะครับ ที่เป็นตัว TUR ผู้นำแคทนะฮะ ที่มันโชว์ในหน้ากาชาก็คือเป็นโกฮังลำดาบ ถ้าผมได้โกฮังลำดาบมาก็ดีเหมือนกัน เพราะรู้สึกว่าเหมือนยังไม่มีมั้ง จำไม่ได้ไม่ได้เข้า Japan นานนะมีก็ปลดน้อยมากอะ เอามาปลดทางก็ไม่น่าเกลียด มา step นี้ระหว่าง อุ๊ย นี่ไง ได้สมใจอยากนะครับ มีปลดทางปะวะ กูมีหรือยัง กูมีแล้วใช่ไหมโอเค มีแล้วไม่ได้ปั้นด้วยซ้ำ <laughs> ปั้นก็ไม่ได้ปั้น ถือว่าได้มาปลดหนึ่งทางเมื่อกี้ทางลำดาบนะฮะ รู้สึกว่า EZA ก็ยังไม่ได้เล่นอ่ะ ขี้เกียจเล่นด่าน30ด่านมันนานเว้ย เล่นได้แต่ด่าน LR แป๊บเดียวจบครับ ที่ผมมีเพชรหลัก300กว่าๆนี่ก็ไปเล่นด่าน LR EZA แหละฟาร์มเพชรเร็วดี ก็เลยมีเพชรเปิดเยอะนะฮะ ไซยาก๊อตไหมไอ้ก๊อต มันตีนี้นะครับ เราจะลุ้น LR โกคู4ได้เพราะว่า มีมันอยู่แล้วใน step ที่3เป็นตัวการันตี ที่จะออกเป็นสิทธิ์ในนั้นนะฮะ จะออกไหมก็นำมาลองดู ตัวที่3ตัวที่4 5ระหว่างทางมีไหม6 7 8 9โบลี่ ซูเปอร์ EZA มาจากไหนก็ไม่รู้ เอาล่ะตัวที่10นะครับจะเป็นใครนะฮะจะเป็น LR โกคู4ไหมถ้าไม่ใช่โกคู4ขอโกคูก๊อตได้หรือเปล่า เฮ้ยชึบ โกคู4โอ้โห เรียกได้ว่า ได้ตัวตรง step หมดเลยอ่ะตัวหน้าตู้เลยอ่ะ <laughs> ตัวหน้าตู้ step เลยอ่ะอันเนี้ยของแท้ว่ะ step ที่4นะครับก็มีสิทธิ์ได้ตัวโกฮังพิโกโลแดง17 18ม่วง ทั้งนี่โอ้โหไม่เห็นหน้ามันนาน เทเลสเคลโกก็อตโกก็อตอยู่ step 4นะจำผิดนะครับ ไป โกก็อตได้ก็จะแจ่ม แต่จริงนี่ step 4ผมไม่เคยมีใครเลยมั้งใน ID นี้ใครได้มาก็แบบก็เป็นตัวใหม่หมดอะไอ้เหี้ย <laughs> เฮ้ย โอเคฟิวชั่น ถ้าฟิวชั่นเป็นร่างบูก็คือได้ LR นะฮะรุ่นร่างบูเอาเมื่อกี้แต่ไม่ติดร่างบู ก็ได้เป็นซูเปอร์ไซย่าเฉยๆ มาลุยกัน3 4 5โทระมาจากไหน8 9เฮ้ย10ทั้งนะฮะ ทั้งนี่ผมก็ไม่มีเหมือนกันในเซิร์ฟเวอร์ GB อ่ะคือแบบว่าถ้าตัด UI ไปนี่ก็คือเบต้าไซยเดกับ ไม่รู้อ่ะท็อปโปได้มาก็ต้องหาทีมจักรวาล11ให้มันด้วยนะ <laughs> ก็คงเป็นเบต้าแหละไม่โกคูก็เบต้าไซยเดอ่ะ นะ แต่ถ้าเป็นเซิร์ฟเวอร์ GB เนี่ยกูต้องการโกคูมากเลยผมไม่เคยมีโกคู UI ไงเซิร์ฟเวอร์ GB ผมเซิร์ฟเวอร์หลัก เบต้าบินมานะครับ ฟิวชั่น ไม่ใช่ซูเปอร์ไซยาบูด้วยตัวที่1บายฮะ ตัวที่2 <laughs> กูขำท่ายืนมึงมากเลยพอเห็นตัวที่2โผล่มา แม่ง ตัวที่2นี่คือแบบไม่ใช่ตัวที่2ของการเปิดกาชาแต่ว่าเป็นตัวที่2ที่เปิดได้มึงมาจากกาชานี้ แล้วก็ยืนกอดอกแอคซะเท่เลยโอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้โหลูกมาพ่อตามมาจินเบต้าที่แบบว่าเป็นตัวธรรมดาเนี่ยนะ ตัวที่3มาจินเบต้าตัวที่4ฮะ ตัวที่5ตัวที่6ให้มาระหว่างทาง7ใกล้แล้วฮะ8 9โอเค ตัวที่10ครับใครกันนะ ถ้ายืนโพสแบบมองกล้องยืนตรงมองหน้าหรือเปล่า เฮ้ยจึ๊บ ฟรีเซอร์นั่งยาน ไอตัวนี้เก่งนะเว้ยเอาจริงแล้วอะคือถ้าปลดทางตัวแม่งโคตรเก่งเลยเว้ยแล้วผมไม่ได้รีวิวไงหลายคนอาจจะแบบไม่ได้ลอง test ความแข็งแกร่งของมันแต่เป็นตัวละคร Dokkan Fest ที่เก่งมากถ้าเกิดเล่นกับพวกแบบทีมพวกคูลเลอร์ทีมแย่อะไรเงี้ยทีนี้อีก150เม็ดนะครับผมจะข้ามไปเปิดตู้ไดมะเลยเผื่อฟุกได้ไดมะโกคูในเซิร์ฟเวอร์ Japan เพราะว่า GB ก็ไม่มีโอกาสได้เปิดแล้วไงก็มาเปิดในเซิร์ฟเวอร์ Japan นี่แหละ ถ้าได้มาก็ฮาเลยอะ ผมคงไม่เปิดตู้คานิวาลอะครับ เอาแค่ Dokkan Fest พอเนี่ยครับพอดีเปิดครบ1 loop พอดี150เม็ดฟรี1ดูซิว่าจะออกไหม ดูซิว่าจะออก Dokkan Fest สัก multi หรือเปล่า ไม่เอาแบบ1 loop ไม่ออก Dokkan Fest เหมือนเซิร์ฟเวอร์ GB เรานะเว้ยอย่างนั้นแม่งแย่เกินไปอะ ยังไงเนี่ย multi แรกก็โอ้โห multi แรกก็ใช่เลยอะรักแรกพบเลยอย่างเงี้ย แม่งก็สำคัญเลยว่ากูจะย้ายเซิร์ฟเปิดกาชาหนีคือแบบเซิร์ฟไหนแม่งก็เกลือเหมือนกัน <laughs> ทั้งอุ้มไมค์มาแล้ว โอเค มึงจะเป็นจาเนมบ้าอีกไหมกลัวจังเลยวะ <laughs> จาเนมบ้าอะไรแบบนั้นจะมาหรือเปล่าขึ้นเต่ายาวฮะ มาลองดูกัน 2 3พิกโล 4 5ใครจะมาก็รีบมา อย่าเล่นเยอะ 6 <laughs> มึงนี่มันลูกรักกูจริงๆ ตามกูไม่เลิก ตามกูข้ามเซิร์ฟเลยทีเดียว Fake out โอ้ไม่วะ <laughs> ถ้าเจเนมบ้าออกมาอีกตัวเลยหาชิบหายอ่ะ มึงจะมาอะไรเยอะแยะกูไม่เข้าใจจริงว่ะ มึงตามกูยันเซิร์ฟเวอร์ Japan เลยเหรอเพื่อน นะ สุดยอดจริงๆ ตู้ไหนมีจาเนมบ้านะครับตู้นั้นมีผม ตู้ไหนผมเปิดตู้นั้นมีจาเนมบ้าไอ้เหี้ยเอาล่ะ ไป50เมตรแล้วก็ฟรี1ดูนี่มันจะออกมาอีกไหมถ้าออกมาอีกนี่คือไม่ตลกกันนะ ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะผมลิขิตแล้วอันเนี้ยทั้งบินเดี่ยวครับผม ทั้งเด็กด้วย สภาพแม่งไม่ไหวเลยว่ะ คือแบบว่าน่ากลัวมากครับ กระจกแตก2ที่1ที่โอเคถ้า1ทีไม่คุยด้วยแล้วไปออกหนี เว้ยเบต้าข้างตู้โกคูก็อตฮะ ตัวดีอยู่ คือแบบว่าเนี่ย ผมบอกแล้วว่าถ้าเอา150เพชรที่เปิดตรงเนี้ยไปเปิดตู้ Step Up อะความคุ้มค่ามันเอาชัวร์ได้มากกว่าไงมันการันตีเว้ย150เม็ดตรงเนี้ยถ้ามันติ่งนี้ผมไม่ได้อะไรอะเท่ากับผมได้แค่เจเนมบ้าตัวเดียวนะ อันนี้โชคดีผมไม่เคยมีเจเนมบ้าในเซิร์ฟเวอร์ Japan เว้ย ถ้าผมไปเปิดแล้วได้อย่างนี้ใน GB อะผมแบบ ผมซึมอะ โคตรซึมโอ้โหแล้วเมื่อกี้มึงไม่บินมากับเพื่อนมึงหรอ ไอ้เหี้ยโกเทนบินมันตีนี้คนเดียวมันตีที่แล้วทั้งเด็กบินคนเดียว ทำไมไม่มาพร้อมกัน มึงจะ <laughs> บินคนละฝั่งด้วยไงโอ้โห แสบจริงๆฮะ เนี่ยสภาพครับนี่เลยเป็นความชัวร์ของการการันตีไงว่ายังไงการันตีก็คุ้มกว่า ไม่ต้องให้อธิบายเยอะมันเรื่องพื้นฐานนะฮะ ที่คุณก็ต้องควรจะเข้าใจอ่ะความการันตีความเอาแน่เอานอนได้มันชัวร์กว่าเยอะอยู่แล้วเราควรเลือกทางที่ safe ให้กับเราดีกว่านะ เราก็ต้องแบบว่าเลือกทางดีๆไว้นะครับเนี่ยดูเป็นตัวอย่างซะ แม่งเกลือข้ามเซิร์ฟเลยทีเดียว ไป มา <laughs> ตามนั้นฮะ ก็ประมาณนี้ละกันคลิปนี้สำหรับการเปิดกาชานะครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับใครที่เปิดกาชา Step Up ไปแล้วเนี่ยเปิดได้ตัวละครอะไรกันบ้างนะครับมาบอกกันได้คลิปนี้ก็ไปแล้วฮะเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับปลดทางโกคุซีกัน นี่ตัวสุดเท่ของเรา ไปละ